สวัสดีครับ เช้านี้ก็ได้พาน้องหมาออกมาเดินดูข้าว อยู่ที่ท้องนาครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ ก็ฝนตกแฮงอยู่เนาะครับ น้องหมาก็อยู่นู่นอีกที่ที่หนึ่งครับ บรรยากาศเช้านี้ก็สดใสครับ บรรยากาศมืดครึ้มครับวันนี้ รู้สึกว่าคันนาก็มีมดแดงนะครับ รังมดเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ รังมดแดงครับ ไม่ไหวแล้ว นู่นน้องหมาอยู่นู่น น้องหมาก็มาสามตัวครับ สองสามตัวเช้านี้ ไปไหนเขาก็จะตามไปด้วยครับ ฝนก็ลงเม็ดอยู่บ้างนะครับ พอโปรยๆครับ หรือว่าละอองฝนนั่นนะครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากให้ PPFC ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของเมืองสุรินทร์นะครับ ว่าบรรยากาศแต่ละวันเป็นไงบ้างครับ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ การใช้ชีวิตแบบบ้านๆของชาวสุรินทร์นะครับ เห็นไหมครับทุกท่านสังเกตดูดีๆนะครับ ว่าทุกท่านจะเห็นอะไรไหมนะครับ มันเป็นผักนะครับใบ ใหญ่ๆแหลมๆนะครับ สามารถกินได้นะครับ บ้านผมเขาเรียกกันว่าผักฮีนนะครับ หรือว่าผัก ตบ ไม่ใช่ผักตบชวานะครับเป็นผักตบ นานะครับ กินกับส้มตำหรือว่ากินกับน้ำพริกปลาทูนะครับ โคตรแสนอร่อยเลยครับ ร้อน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  มาเร็วร้อนเร็ว โอ้น้องหมา เขาก็เดินดักหน้าไปแล้วครับ โอ้มดกัด มดแดงครับ เดี๋ยวผมให้ ทุกท่านได้ชมไปแบบกว้างๆกันเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ บ่าวอีสานก็ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ